ถ้าคุณรู้สิ่งนี้คุณจะสามารถหลีกพ้นจาก หลายๆความทุกข์ที่คนส่วนใหญ่บนโลกนี้หลีกไม่พ้น นั่นก็คือความจริงที่ว่า ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ กับใครก็แล้วแต่ มันเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมที่สุดในเวลาที่ถูกต้องที่สุดมันจะไม่เกิดเร็วกว่านี้ไม่เกิดช้ากว่านี้มันจะไม่มีมากกว่านี้ไม่มีน้อยกว่านี้ไม่มีถูกไม่มีผิดกว่านี้อีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเหมาะสมแล้วตามเหตุและปัจจัยที่มันควรจะเกิดเสียเวลาที่คุณจะไปบ่นถึงอดีต ที่คุณกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะ แล้วมันก็ เปล่าประโยชน์อีกเหมือนกันที่คุณจะไปกังวลพะวงถึงวันพรุ่งนี้หรือถึงอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง หน้าที่ของคุณมีแค่อย่างเดียว enjoy ทุกโมเมนต์ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าคุณ แล้วก็มีความสุขกับมันโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญมันคือสัจธรรมที่ ถ้าคุณเข้าใจชีวิตคุณก็จะ เบาสบาย